อกันกับใหม่พัชรี เจอกันค่ะพี่ใหม่ มามามา ตอนนี้ตี 5ค่ะกำลังจะไปขึ้นเครื่องเราจะไปปารีสกันเนาะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
คลิปนี้จะพาไปดูบรรยากาศที่หวานไปปารีสมาค่ะ ทุกคนก็จะเป็นงานตลาดแฟร์ของคนไทย กลางวันก็จะขายของกันเยอะแยะมากมาย ส่วนกลางคืนก็จะมีคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ใหม่พัชรีค่ะ ทุกคนงานสนุกมากๆเลยเดี๋ยวหวานจะพาไปดูบรรยากาศกันค่ะหวานอยู่เมืองมองปุริเยค่ะ อยู่ทางภาคใต้ของฝรั่งเศสห่างจากปารีสประมาณ 800 กิโลเมตร เวลาเราจะขึ้นปารีสทีถ้านั่งเครื่องบินก็ชั่วโมงครึ่ง หรือว่าถ้านั่งรถไฟก็แค่ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เราไปกันหลายคนมากหวานชวนป้ากับลุงเจ้าของสวนผักขนผักไปด้วยค่ะ แกขับรถขึ้นไปใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 7 ชั่วโมงค่ะ เราขนผักขึ้นไปเยอะมากทุกคน ส่วนหวานก็ไปกับน้องๆอีก 5 คน เราเลิกงานคืนวันเสาร์ก็ตี 1แล้วค่ะ เข้าบ้านอาบน้ำเก็บเสื้อผ้าก็ได้นอนแค่ 2 ชั่วโมงก็ต้องเตรียมตัวขึ้นเครื่องแล้ว เราไปถึงปารีสตอน 9 โมงเช้าไปเข้าโรงแรมก็ยังเช็คอินไม่ได้ค่ะ เขายังไม่มีห้องให้ เราก็เลยฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมแล้วก็ไปที่งานเลย จากโรงแรมเดินไปที่งานก็แค่ 5 นาทีเองค่ะทุกคน พ่อค้าแม่ค้าคนอื่นเขาก็เริ่มมาจัดตั้งร้านกันแล้ว ส่วนหวานก็ต้องรอป้ากับลุงขับรถมาถึงก่อนค่ะ เพราะว่าของอยู่ในรถหมดเลยของที่จะเอามาจัดตั้งร้าน ส่วนนี้ก็จะเป็นฮอลล์ที่ใช้สำหรับจัดงานคอนเสิร์ตคืนนี้ค่ะ มีโต๊ะ VIP ให้นั่งด้วยค่ะทุกคน มีการแสดงรำไทย มีนวดไทย แล้วก็ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินของที่ระลึกจากเมืองไทย ของกินเยอะมากค่ะทุกคนอาหารไทยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำก๋วยเตี๋ยวปิ้งหมูขนมหวานทุกๆอย่างป้ากับลุงก็ขับรถมาถึงตอน 10 โมงเช้าที่เรานัดกันไว้พอดีก็เลยช่วยกันให้น้องๆ ช่วยกันยกของลงจากรถช่วยแกค่ะ เพราะว่าลูกค้ามารอเยอะมากแล้ว เราได้ผักสดมาเยอะมากเลยค่ะทุกคน
หนูแข็งแรงไปไหนหนูก็ได้ยกมา
ใช่แต่ผู้หญิงตัวเล็ก
<laughs> นะหลานจะดิ้งเล็กลงอีก
เราจัดตั้งร้านยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคนเราโดนรุมผักสดที่ขนมา1คันรถ หมดภายใน1ชั่วโมงค่ะทุกคน ส่วนคนที่มาช้าก็มาถามหากันเยอะมากเลยค่ะว่าผักอยู่ไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้หวานได้ลงคลิปไปว่าเราจะไปกัน ผักที่ขนไปก็จะมีมะเขือมีถั่วฝักยาวกระเพราโหระพามะระขี้นก มีพริกสดแต่มันยังไม่แดงค่ะ เพราะว่ามันยังไม่สุกมีผักบุ้งมียอดฟักแม้วมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ฟักทองเราก็มีค่ะทุกคนฟักทองของแกมันมากๆเลย ของทุกอย่างที่ว่ามานี้ประมาณ 30-40 ลังหมดภายในพริบตาค่ะทุกคนขายไม่ถึง1ชั่วโมง ส่วนหวานที่ไปขายวิตามินก็ยังตั้งร้านไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสงสารแกแกโดนรุมก็เลยให้น้องๆมาช่วยแกก่อน ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปเดินถ่ายวิดีโอร้านค้าร้านอาหารต่างๆอื่นๆเอามาให้ชมกันบรรยากาศว่าอาหารจะน่ากินขนาดไหนแต่ว่าหวานไม่มีเวลาเลยค่ะทุกคนขยับไปไหนไม่ได้เลยค่ะก็ต้องอยู่คอยต้อนรับพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่เข้ามาทักทายเราครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปงานแบบนี้กันค่ะตื่นเต้นแล้วก็สนุกกันมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วเราก็ได้การต้อนรับอย่างดีมากๆเลยอบอุ่นสุดๆส่วนน้องๆก็พากันสนุกกันใหญ่เลยช่วยคุณป้าขายของหยิบแทบไม่ทันเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะผักหมดไปในพริบตาในขณะเดียวกันกลิ่นอาหารไทยจากร้านอื่นๆก็ลอยมายั่วค่ะทุกคนหอมหวนไปหมดเลยส่วนคนนี้ก็คือน้องแพนค่ะผู้จัดงานคนสวยคนเก่งของเรา งานนี้มีการแสดงรำไทยด้วยนะคะกลางวันแล้วก็จะมีนิมนต์พระมาบิณฑบาตด้วยค่ะงานจัดออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยของเราได้ดี ส่วนหวานก็ประเดิมการขายวิตามินให้กับหลวงพ่อเลยค่ะทุกคนพอดีหลวงพ่อบอกว่าปวดเข่าอยากได้วิตามินบำรุงเข่าบำรุงกระดูกหน่อยหวานก็เลยแนะนำตัวสีเขียวชื่อว่าอาโทมักค่ะหลวงพ่อบอกว่าอย่าหลอกกันนะ <laughs> หวานก็บอกหลอกได้ไงพูดกับพระกับเจ้าเชื่อได้เลยค่ะว่าดีจริง <laughs> หลวงพ่อก็เลยบอกงั้นขอซื้อไปลองก่อนกล่องนึงถ้าดีแล้วจะติดต่อมาอีกวิตามินที่หวานขายนี้ผลิตในประเทศฝรั่งเศสนะคะทุกคนถ้าใครอยากดูว่ามีตัวไหนบ้างเข้ามาดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะแล้วก็เราก็ส่งทุกวันทั่วยุโรปเลยค่ะทุกคนสนใจ inbox มาถามหวานได้เลยนะคะงานวันนี้อบอุ่นมากๆเลยค่ะทุกคนเราได้การต้อนรับจากพี่ๆน้องๆที่อยู่ใกล้กับปารีสอยู่ในปารีสเข้ามาทักทายกันเยอะแยะไม่ขาดสายเลยค่ะยังไงเราก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเห็นน้องแพนบอกว่าวันที่ 21 กันยานี้จะมีอีกส่วนนักร้องที่มาในงานก็จะเป็นเบิ้ลปทุมราชค่ะส่วนหวานก็คงต้องรอดูอยู่ว่าจะได้ไปไหมเดือนกันยายังไงก็ขอเสียงพี่ๆน้องๆหน่อยนะคะว่าอยากจะเจอเราอีกไหมงานนี้ทุเรียนร้านน้องตุ๊กสิริพรอร่อยมากเลยค่ะทุกคนอาหารร้านอื่นก็อร่อยนะคะส้มตำก็มีไส้อั่วก็มี
ก่อนหน้านี้ซื้อไปแล้ว50กล่องค่ะวันนี้นางมาเอาอีกวันนี้มาเอาอีก16กล่อง
ดูหน้าค่ะดูผิวแต่ละคนค่ะโอ้ย
การันตีแบบ
พี่ๆกลุ่มนี้ก่อนหน้านี้สั่งกับหวานไป 20-30 กล่องเลยค่ะรวมทั้งหมดก็คือทั้งวันนี้ด้วยน่าจะ80 กล่องได้แล้วค่ะพี่เขาเคยสั่งแต่กับหวานทางออนไลน์ค่ะเราส่งให้ที่บ้านเลยวันนี้เห็นบอกว่าหวานมาปารีสก็เลยถือโอกาสมาเจอกัน
อ๋อนี่คุณพี่จะนำเข้าลาวคุณพี่จะนำเข้าที่ลาวค่ะ ดูผิวตอนออกแดด63ค่ะดู
ออร่าสุด
ครอบครัวกันได้ก็พี่สะใภ้ใหญ่แล้วเนี่ย เอ้ยลูกข้อลูก
บำรุงกระดูกเอาอีหลีเด้ตั้งแต่กินนั่นวิตามินเหล้าน่ะแต่กี้น่ะกินนั่นกินเบียร์มันบ่อันกับทุเรียนน่ะกินบ่ได้มันนี่พอมากินวิตามินเหล้าเดือนหนึงโอ้กินได้สบายเลย แล้วก็หัวเข่าตะกี้ย่างก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันบ่เดี๋ยวนี้บ่เป็นแล้วก็สายตาคือกันอันแล้วก็แดดทุเทียออกน่ะออกฮ้อนมันบ่บัดทีนี้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ออกฮ้อนแล้วก็บ่แสบหน้าคือเก่าเพราะว่าเฮาผิวคนไทยเนาะ
นางสั่งไปกินหลายโตไง
แล้วก็สั่งให้ครอบครัวพร้อม
เออ สั่งให้ครอบครัวอยู่เมืองไทยพร้อมเนี่ยนี่บ่แม่นเฉพาะครอบครัวอยู่ฝรั่งเศสนะ
แล้ววิตามินเป็นวิตามินแบบไหน
นี่ค่ะอยู่โต๊ะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลย
ของฝรั่งเศสเลย
รีวิวจากทุกคนที่เห็นนี้ไม่ใช่หน้าม้านะคะ ทุกคนเป็นคนที่เคยซื้อไปกินแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ หวานจะมีทั้งคอลลาเจนบำรุงผิวคอลลาเจนบำรุงกระดูก แล้วก็มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ทุกคนบำรุงผมก็มีบำรุงสายตาก็มี หลังจากที่ขายของตอนกลางวันแล้วตอนบ่ายเราก็เลยไปพักผ่อนชั่วโมง2ชั่วโมงอาบน้ำแต่งตัว มารอดูคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ใหม่พัชรีเย็นนี้กันเลยค่ะ บรรยากาศงานคอนเสิร์ตค่อยดูคลิปต่อจากนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าคลิปมันจะยาวไปการันตีว่างานนี้มันมากๆเลยค่ะ ถ้าใครพลาดงานนี้เสียดายแทนเลยค่ะ
โอ้ย
เรามาเป็นทีมเลย